ถ้ามีสี่ขาอยู่ได้
แปลว่า
แบบว่า
ถ้าคนไม่มีแต่มีสุนัขนี่อยู่ได้
อ๋อคือถ้ามีหมาเป็นเพื่อนเหรอฮะ
หมาเป็นเพื่อน
อ๋อโอเค
หมายถึงว่าไม่ต้องการ การลายล้อม
อืม
อาหารไม่ต้องการแล้วครับยังไม่ต้องการ
มีความสุขได้ง่ายๆกว่านั้นแล้วไม่ต้องมีวงดนตรีไปเล่นที่บ้านแล้วใช่ไหม
มีความสุขที่มัน ไม่ต้องมี
อืม
สามารถซื้อคาราโอเกะได้ไงถ้าชอบร้องเพลงก็ร้องได้
ร้องเอง <laughs> สุดท้ายก็เหมือนแบบ เป็นคนที่ไขว่คว้าหาความรักมาตลอดทั้งชีวิตนะฮะถึงแม้จะทำอะไรมามากมายเก่งขนาดไหนก็ไม่สามารถเติมเต็มได้ จนสุดท้ายต้องทุกข์ที่สุดจริงๆถึงจะเข้าใจสรรพสิ่งได้ ถ้าถามว่าย้อนกลับไปได้เนี่ยแก้ไขอดีตได้มีอะไรที่ทำต่างจากเดิมมั้งครับ
แก้ไขอดีตได้เหรอถ้าย้อนกลับไปเหรอฮะ
ครับ
ถ้าไม่เกิดเลยคงไม่มีทุกข์นะฮะ ใช่ไหมฮะถ้าไม่เกิดเลยเนี่ยทุกข์ไม่มีแน่นอน
อันนั้น
ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิด
ตัดประเด็นนั้นไปก่อนเอาว่าเกิดแล้วอะเกิดแล้ว
เออ มาเลือกแบบขอไม่เกิดแล้วกันไม่ได้
ขอเลือกแบบเกิดแล้วอะครับ อยากแก้อะไร
ขอเกิดมาเป็นผู้ที่มีปัญญา แก้ปัญหาได้ทุกอย่าง
ครับ
รู้ทัน คนอื่น รู้ทันเศรษฐกิจ ใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นบุคคลดีของแผ่นดินเท่านั้นเอง
มีคนสอนว่ารู้ทันคนอื่นก็ดีรู้ทันเศรษฐกิจรู้ทันสังคมก็ดีแต่รู้ทันใจตัวเองให้ได้เนี่ยจะดีที่สุด
อันนั้นถูกต้องแน่นอนเลยเพราะใจเนี่ยมันวิ่งเร็วมากเลยฮะ
ถ้ามีคนกำลังมีความรู้สึกว่าฉันว้าเหว ฉันไม่มีใครรักฉันเลย ฉันอยากได้ความรัก ฉันเป็นทุกข์อยู่ทุกวันเนี่ยทุกวินาทีเลย คุณโป๊จะแนะนำอะไรเขาครับ
โป๊ดเคยเป็นนะตรงตอนนั้น
ครับ
โป๊ดเคยเป็นแล้วมันก็หาทางออกไม่ได้ด้วยครับ แต่โป๊ดอยากจะบอกว่า ต้องลุกขึ้นทำอะไรต้องหากิจกรรมให้กับตัวเอง
ครับ
ยิ่งอยู่เฉยๆยิ่งคิดแล้วคิดเรื่องเดิมด้วยครับ แล้วบางครั้งเนี่ยเรื่องคิดนี่ไม่ได้มีเพียงแค่เรื่องเดียวคิดทุกเรื่องเอามารวมกันแล้วคิดไม่ออก หาทางออกไม่ได้ทำไมคนฆ่าตัวตายกันเยอะ ใช่ไหมครับว่าคิดไม่ออกไม่มีเพื่อนต้องหาอะไรทำอยู่เฉยไม่ได้คุณก็ได้ที่คุณรัก คุณจะโทรศัพท์หาเพื่อน โทรศัพท์คุณพ่อคุณแม่หรือใครก็ได้ครับ
คืออย่าให้หมกมุ่นกับความทุกข์ของตัวเอง
ถูกต้อง
นะฮะหาอะไรมาล่อให้จิตใจเราไปที่อื่น
แล้วลองเปลี่ยนจากสนใจแต่เรื่องความต้องการของตัวเอง ลองเปลี่ยนไปสนใจความต้องการของคนอื่นที่เขาเดือดร้อนหรือคนที่คุณรักก็ได้ อาจจะทำให้ดีขึ้นเพราะว่าความสนใจไปอยู่ตรงอื่นแล้ว สุดท้ายแล้วครับถ้าหลังจากวันนี้ มันไม่ได้เป็นอู้ฟู่เหมือนสมัยก่อนเป็นแบบว่าอยากได้เงินเท่าไหร่ก็ได้ มันไม่ได้มีเพื่อนเยอะเหมือนสมัยก่อนว่าอยากมีเพื่อนเมื่อไหร่ก็ได้ แต่คุณโป๊ตจะยังมีความสุขได้อย่างไร ผมพูดว่าถ้านะ
ทุกวันนี้โป๊ดมีความสุขมากนะฮะ
ครับ
โป๊ดมีความสุขมากที่โป๊ดมีความสุขมากเพราะว่า ทุกครั้งที่โป๊ดตัดผมเนี่ย และผลงานออกมาเป็นที่โป๊ด พอใจเนี่ย มีความสุข
อ๋อกลับมาสุขที่งาน
ลูกค้าเองก็มีความสุขสุขที่งานครับ
สุขที่งาน
ก็สุขที่งาน
แต่ก่อนมัวไปหาสุขที่อื่นตั้งนาน
ครับ
อ๋อทุกคนผมคุยกับคนทุกข์มาหลายๆคนเขาก็มักจะค้นพบสัจธรรมข้อนี้ฮะว่าความสุขอยู่ใกล้ตัวแต่ว่าต้องไปทนทุกข์ต้องไปทรมานกันก่อนโชคดีที่คุณโป๊ดรอดมาได้นะฮะแล้วมีวันนี้อย่างที่เป็นทุกวันนี้นะครับผม
เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับลองหาดูว่าความสุขใกล้ตัวคุณเป็นอย่างไรอยู่แบบไหนมันอาจจะอยู่ใกล้มากๆจนเรานึกไม่ถึงก็ได้
ครับผม
ขอบคุณคุณโป๊ดครับแล้วก็ขอให้มีความสุขกับการตัดผมต่อไปนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมครับและก่อนจากกันในวันนี้นะครับคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลได้จัดรายการเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันมหิดลประจำปี 2554 เพื่อหารายได้ช่วยผู้ป่วยยากไร้และด้อยโอกาสทั้งนี้ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีได้ทรงพระราชทานสัมภาษณ์พิเศษครับถึงการเป็นผู้ป่วยญาติผู้ป่วยและการที่พระองค์ทรงเสด็จเยี่ยมหน่วยแพทย์ผอ.สวทั้งที่ประชวรอยู่และยังมีสาระบันเทิงอีกมากมายติดตามได้ด้วยการถ่ายทอดสดทางททบ 5 ในวันเสาร์ที่ 17 กันยายนนี้เวลา 22:30 น.เป็นต้นไปครับวันนี้เจาะใจลาไปก่อนสวัสดีครับ